ก่อนอื่นเลยผมเชื่อว่าคนที่ดู STARWAR เนี่ยต้องรู้จักและเคยได้ยินเสียงที่สุดแสนจะคุ้นเคยนี้แน่นอน
พวกมึงจะตาย กูจะฆ่าพวกมึงกับปืนอวกาศ
นั่นแหละครับ ซึ่งมันคือเสียงของยานรบของฝ่ายจักรวรรดิที่มีชื่อเรียกว่า TIE Starfighter ที่สามารถพบเห็นได้จำนวนมากในช่วงสงครามกลางเมืองกาแล็กติก ซึ่งแน่นอนว่ายาน TIE Fighter เนี่ยต้องมีนักบินอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราอยู่กันในคลิปทำความรู้จักนักบิน TIE ผู้ซึ่งเป็นนักบินประจำยาน TIE Fighter นะครับ ซึ่งนักบิน TIE นะครับทำหน้าที่อยู่ในหน่วยกองพล Starfighter ของกองทัพจักรวรรดิ ซึ่งทำหน้าที่โดยการเป็นนักบินของเครื่องบินรบซีรีส์ TIE รุ่นต่างๆของจักรวรรดิ โดยนักบิน TIE นะครับ ส่วนใหญ่จะถูกเกณฑ์มาจากทั่วกาแล็กซี่เพื่อให้มาเป็นนักบิน โดยการฝึกให้ขับยาน TIE ได้มากกว่าหลายล้านคนในช่วงรุ่งเรืองของจักรวรรดิ โดยที่ฝ่ายต่อต้านนะครับหรือพวกกบฏเนี่ยมักจะเรียกพวกนักบิน TIE ว่า Buckethead นะครับหรือประมาณว่าหัวถังน้ำนะครับ เนื่องจากหัวของนักบิน TIE เนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่กลับกันนะครับในฝ่ายจักรวรรดิด้วยกันเอง เหล่านักบิน TIE นะครับมักจะถูกเรียกว่า Coffin Jockey นะครับซึ่งแปลประมาณว่าโลงศพทหารม้าเคลื่อนที่นะครับเนื่องมาจากว่าอัตราเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงนะครับของผู้ที่ประจำการบนยาน TIE Fighter ที่เปราะบาง ที่แบบโดนยิง2นัดก็ร่วงแล้วนะครับ แต่ก็นะครับยาน TIE Fighter เนี่ยขึ้นชื่อว่ามากด้วยจำนวนอยู่แล้ว ต่อมานะครับในช่วงยุทธการยาวินจักรวรรดิพ่ายแพ้ Death Star ดวงที่ 2 ระเบิดจักรพรรดิตายเหล่านักบิน TIE ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตามดาวต่างๆ ต่างกันพากันกบดานหลบซ่อนจากสาธารณรัฐใหม่ และนักบิน TIE Fighter บางกลุ่มนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่อาจจะประจำการอยู่ในกองยานของจักรวรรดิที่ยังคงหลงเหลืออยู่เพื่อรอคอยการพังงาดขึ้นอีกครั้งของจักรวรรดิกาแล็กติก ต่อมานะครับ 30 ปีหลังยุทธการยาวิน กลุ่มปฐมภาคีได้พังงาดขึ้น และการมาของนักบิน TIE ฝ่ายปฐมภาคี ที่ได้รับการฝึกอบรมให้ดีกว่าของจักรวรรดิหลายเท่าตัว นักบิน TIE ของจักรวรรดิส่วนใหญ่ถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่สิ้นเปลือง แต่กลับกันพอมาในกลุ่ม First Order นักบิน TIE ถือเป็นนักบินขับไล่ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเป็นเครื่องจักรสงคราม โดยมีประโยชน์ในการยิงรบกดดันศัตรู โดยนักบิน TIE Fighter ของปฐมภาคีได้รับการเปิดเผยว่านักบิน TIE เนี่ยได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มงวดและโหดร้ายมาตั้งแต่เด็กๆ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการมาเป็นนักบิน TIE ของกลุ่ม First Order แต่ผมว่าเอาจริงๆ นักบิน TIE ของจักรวรรดิและของ First Order เนี่ยผมว่าฝีมือก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ เป็นแค่ตัวประกอบ ต่อมาผมจะพูดถึงยาน TIE Fighter นะครับ โดยยาน TIE Fighter นะครับถูกผลิตออกมาจำนวนมากด้วยราคาที่ค่อนข้างต่ำ จึงทำให้ยาน TIE Fighter ไม่มี hyperdrive เกราะของยานหรือแม้กระทั่งระบบอากาศภายในห้องคนขับ จึงทำให้นักบินของ TIE Fighter นะครับต้องสวมเครื่องออกซิเจนตลอดเวลาขับยาน แต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ช่วยทำให้ยาน TIE Fighter นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาคล่องแคล่วและรวดเร็ว โดยยาน TIE Fighter ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับ เป็นดีไซน์ของยานที่ถูกถอดแบบมาจากยาน V-Wing และยาน Jedi Interceptor ที่ใช้กันในช่วงปลายสงครามโคลน และคำว่า TIE นะครับ หรือ TIE ย่อมาจากคำว่า Twin Iron Engine ที่เป็นส่วนที่ทำให้เครื่องยนต์ของยานนะครับ มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกัน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จักนักบิน TIE Fighter นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ